จานเซียนอบทที่ 92 ตอนที่ 92 มาคุยกันบ่อยๆ บันทึกในการผสมเมื่อวานนี้เรายังเปลี่ยนชื่อผิดพลาด ชื่อที่ถูกต้องสำหรับบทที่แล้วคือ The Nest of Future Talent ขอโทษ ในตอนแรกเมื่อหยางเฉินนำหินวิญญาณระดับกลางออกมา 64 ก้อนซางกวนเฟิงและหวังหยวนก็เริ่มวิตกกังวลหินวิญญาณระดับกลางทั้ง 64 ก้อนนั้นมีขนาดเท่ากันและแต่ละก้อนนั้นมีน้ำหนักเท่ากับ 10 เศษ หลังจากแลกเปลี่ยนแล้วพวกเขาจะมีมูลค่า 64,000 หินวิญญาณระดับต่ำแม้ว่าแชงกวนเฟง แวงหยวนและกุงซุนลิ่งจะรวมความมั่งคั่งของพวกเขาเข้าด้วยกัน แต่ก็ยังไม่เท่ากับนี้แต่หยางเชนก็พาพวกเขาออกไปโดยไม่แม้แต่จะกระพริบตา ไม่ต้องพูดถึงสิ่งอื่นใดเพียงแค่ดูดซับพลังวิญญาณของ Spirit Stone จำนวนมากนี้อาจเทียบได้กับการระบายเส้นเลือดวิญญาณระดับต่ำ แต่น่าประหลาดใจที่หยางเฉินใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อจัดรูปแบบคาถาที่ไม่รู้จัก ซึ่งเป็นเพียงความฟุ่มเฟือย แต่ทุกคนรู้ว่าหยางเฉินร่ำรวยไม่ต้องพูดถึงสิ่งอื่นใดเขาได้กลั่นเม็ดยายึดสวรรค์ได้สำเร็จ ดังนั้นผู้อาวุโสหอวู่จะไม่ปฏิบัติต่อหยางเฉินอย่างไม่ยุติธรรมอย่างแน่นอน Spirit Stone เป็นเพียงสัญลักษณ์เล็กน้อยเท่านั้น ทุกคนคิดว่าน่าเสียดายที่ Spirit Stone จำนวนมากถูกใช้จนหมด แต่เมื่อพลังวิญญาณอันไร้ขอบเขตนี้พลุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกเมื่อเทียบกับสายใยวิญญาณใต้ดินนี้ ไม่ต้องพูดถึงหินวิญญาณระดับกลางจำนวน 640 เม็ด แม้ว่าจะเป็น 6,400 หรือ 64,000 เศษ นั่นก็คุ้มค่าอย่างยิ่งเส้นชีพจรวิญญาณชนิดนี้เพียงพอที่จะเทียบได้กับเส้นชีพจรหลักของโปรไฟล์อย่างพาเลทถึง 80% แอร์และมันจะถูกนำไปใช้โดยคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ตอนนี้แชงกวนเฟงและแวงหยวนไม่จำเป็นต้องถามอาจารย์ของพวกเขา พวกเขามั่นใจว่าถ้าพวกเขารู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของเส้นวิญญาณ เจ้านายของพวกเขาจะบังคับให้พวกเขาย้ายที่นี่อย่างแน่นอน อาจารย์ไม่มีโอกาสและหน้าตาให้ย้ายมาที่นี่ แต่ถ้าศิษย์ของพวกเขามีโอกาสแบบนี้ ทำไมพวกเขาถึงปฏิเสธ พวกเขาควรย้ายไปที่นั่นทันที รวมถึงคนรับใช้เหล่านั้นด้วยทุกคนรู้สึกถึงพลังวิญญาณที่หนาแน่นและเกือบจะควบคุมไม่ได้ สามารถอธิบายได้ด้วยคำเดียว ความฟุ่มเฟือย นี่เป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยมากจริงๆ มีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งและหนาแน่นมาก มันเพียงพอสำหรับคนหลายร้อยคนแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะใช้มัน คำใดที่นอกเหนือจากความฟุ่มเฟือยที่จะใช้อธิบายมันได้ เดิมทีเกายูเชื่อว่าเธอแค่ต้องเปลี่ยนถ้ำเดิมของเธอเป็นตำแหน่งใกล้กับเส้นเลือดวิญญาณ และในตอนแรกเธอไม่ได้มีความต้องการเช่นนั้นมากนัก แต่เมื่อพลังวิญญาณส่วนนี้พุ่งออกมาอย่างเมามัน แม้แต่สิ่งนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านเวทีจีดานอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจและทรุดตัวลงกับพื้น ไม่กล้าเชื่อในสิ่งที่เธอสัมผัสได้ นี่เป็นเรื่องจริงเหรอ เกายูคิดซ้ำไปซ้ำมาคนอื่นๆก็รู้สึกราวกับว่าพวกเขาอยู่ในความฝัน ถ้าพวกเขาเปรียบเทียบสถานที่นี้กับสถานที่ก่อนหน้านี้ ถ้ำดั้งเดิมของพวกเขาเปรียบได้กับลำธารเล็กๆที่สามารถดับกระหายได้ในขณะที่ที่นี่เป็นทะเลสาบที่พวกเขาสามารถลงไปแช่ตัวได้ แท้จริงแล้วเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่มาก นี่มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ เกายูพูดติดอ่างอย่างตะกุกตะกักการแสดงออกของความปีติยินดีผสมกับความไม่เชื่อบนใบหน้าของเธอ ทำให้หยางเชนดูโง่เง่าเพียงแค่มองมันในชีวิตนี้ความปรารถนาลึกๆของหยางเชนคือการได้เห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเกายูและตอนนี้เป็นครั้งแรกหลังจากนี้หยางเชนยังสามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่างเพื่อให้เกายูชื่นชมยินดี ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเกายูทำให้หยางเชนรู้สึกว่าการทำงานหนักทั้งหมดที่เขาทำนั้นคุ้มค่า ในขณะที่ทุกคนตกตะลึงเขากำลังแอบเพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งความสุขของเจ้านายของเขา หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็ไอเบาๆเพื่อปลุกคนเหล่านี้ให้ตื่นจากอาการมึนเมา เราควรสร้างถ้ำอมตะของเราก่อนไม่ใช่หรือ หลังจากที่หยางเฉินเตือนทุกคนแล้ว พวกเขาจำได้ว่ามาที่นี่เพื่ออะไร โชคดีที่ทุกคนถูกอาคมเท่าๆกันรวมถึงเกายูผู้เชี่ยวชาญด้านเวทีของจีดันดังนั้นจึงไม่มีใครเหลือที่จะล้อพวกเขาเพราะตกตะลึง หยางเฉินได้เสนอแนะเมื่อไม่นานมานี้ว่าควรสร้างวิลล่าหลังใหญ่ และเกาเยโว่ก็ปรบมือเห็นด้วยเธอชอบความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน และข้อเสนอของหยางเชนก็เป็นสิ่งที่เกายูปรารถนาอยู่ในใจ พวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ฝึกฝนและทุกคนมีความสามารถที่โดดเด่น ดังนั้นภายในหุบเขาเล็กๆจึงเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากผ่านไป10 วัน วิลล่าที่ทอดยาวไปทั่วทั้งหุบเขาถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็ว ศาลาและซุ้มสะพานเล็กบนน้ำไหลทุกอย่างถูกสร้างขึ้นเหมือนวิลล่าที่หรูหรา แชงกวนเฟงและแวงหยวนกลับไปที่เพียวหยางพาเลสก่อนเพื่อนำคนรับใช้ของตนเองตามที่คาดไว้เจ้านายของพวกเขาบังคับให้พวกเขารีบไป เมื่อสร้างวิลล่าแล้วแม้แต่หัวหน้าวังและหัวหน้าหอยาซูเชนเต๋าก็ยังรีบไปแสดงความยินดีกับพวกเขา หยางเฉินไม่ได้วางแผนที่จะปกปิดเรื่องนี้จากราชสำนักและคนรู้จักคนอื่นๆของเขาเฉพาะเมื่อพวกเขาผ่านรูปแบบขององค์การสะกดเพื่อเข้าไป พวกเขาไม่มีสถานะของยูเอนี่อิงหรือจีดันหลังจากเห็นฉากนี้ปากของพวกเขาก็เบิกกว้างเพราะความตกใจ นี่คือเส้นชีพจรวิญญาณที่เจ้าค้นพบ เจ้านายวังฟื้นตัวอย่างรวดเร็วแม้ว่าน้ำลายในปากของเขาเกือบจะล้นออกมาเพราะความชื่นชมของเขาแต่เขาก็สงบสติอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว ใช่วังหลวง เกายูในฐานะบุคคลที่มีการฝึกฝนสูงที่สุดในบรรดาทุกคนตอบคำถามของ Palace Master และหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ถามเขาด้วยรอยยิ้ม พูดว่าตอนนี้คุณเสียใจหรือไม่ Palace Master มิฉะนั้น Palace Master ต้องการมาที่นี่ด้วยหรือไม่ นี่คือกรรมของพวกคุณทุกคนคนอื่นจะรับไม่ได้ ราชสำนักอิจฉามากแต่เขาก็ยังส่ายหัวและปฏิเสธคำเชิญที่สุภาพของเกายูหลังจากสงบลงแล้วราชวังก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งภายในใจของเขาในท้ายที่สุดสาวกของเพียวหยาง Palace ยังคงใช้สิ่งนี้และยิ่งไปกว่านั้นสาวกที่มีความสามารถมากที่สุดสองคนซึ่งสามารถมองเห็นได้เพียงครั้งเดียวในรอบ100 ปีดังนั้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ยังเป็นประโยชน์ต่อเพียวหยางเท่านั้นพระราชวัง เจ้านายวังมองสักครู่แล้วพยักหน้าด้วยความพึงพอใจไม่ว่ามันจะถูกสร้างอย่างประณีตหรือไม่ก็ตามเขาไม่สนใจแต่พลังวิญญาณที่มีอยู่มากมายที่นี่ร่วมกับคาถารวบรวมวิญญาณซึ่งเสริมด้วยคาถาผนึกวิญญาณนั้นถูกต้องเกือบทุกคนสามารถบ่มเพาะคาถาผนึกวิญญาณนี้ได้ถ้ามันถูกวางไว้ในเพียวหยาง Palace นี่จะเป็นการปฏิบัติที่ได้รับจากสาวกแกนในสุดแต่ที่นี่แม้แต่คนรับใช้ก็สามารถเข้าถึงได้ วิลล่านี้มีชื่อไหมหลังจากชื่นชมมันอย่างถูกต้องแล้วผู้นำวังกอดไม่ได้ที่จะถาม ฉันกำลังจะขอให้นายวังตั้งชื่อให้เกายูต้องการเอาใจ Palace Master ด้วยการมอบอำนาจนี้ให้กับเขา ก็ได้ในเมื่อเจ้ามาจากห้องโถงดุร้ายหยางเราจึงเรียกลานหยางดุร้ายแห่งที่สองนี้ได้ง่ายๆผู้นำวังไม่ได้อวดรู้และหลังจากขบคิดเล็กน้อยเขาก็คิดชื่อนี้ขึ้นมาหลังจากตั้งชื่อแล้วเจ้าสำนักกล่าวกับหยางเฉินและกงซุนหลิงว่า หยางเฉินกงซุนหลิงนี่เป็นถ้ำอมตะสำหรับคุณสองคนขอแสดงความยินดีกับคุณสองคนคุณอยากจะพูดอะไรในโอกาสนี้ไหม ขอบคุณวัง Master มากที่มอบชื่อนี้กุงซุนลิ่งเพียงโค้งคำนับเพื่อแสดงความขอบคุณของเธอและไม่พูดอะไรอีกราชสำนักพยักหน้าเล็กน้อยบ่งบอกว่าไม่ควรแสดงมารยาทกับกงซุนหลิงมากเกินไปแต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่หยางเฉินทุกคนรู้ว่าหยางเฉินเป็นผู้ค้นพบเส้นชีพจรวิญญาณนี้ดังนั้นเจ้าสำนักจึงกระตือรือร้นที่จะรู้ว่าหยางเฉินจะพูดอะไร ศิษย์คนนี้ต้องถามเจ้านายวังสำหรับงานเล็กน้อยหยางเฉินเผชิญหน้ากับราชสำนักโดยไม่สนใจความแตกต่างอย่างมากในการฝึกฝนพวกเขาเลยแม้แต่น้อยและยื่นคำขอโดยตรงเช่นเดียวกับการขอสมาชิกในครอบครัว เรื่องอะไรคะราชครูถามด้วยความสงสัยศิษย์คนนี้ได้รับแก่นแท้วิญญาณของขั้นตอนทั้ง5ที่บ่อน้ำตกอมตะและกำลังจะร้องขอให้ผู้นำวังขยายเส้นเลือดวิญญาณนี้ ขณะที่พูดกระเป๋าเฉียนคุณปรากฏขึ้นในมือของหยางเฉินแต่พวกเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเขาเมื่อเขาเปิดกระเป๋าเฉียนคุณแก่นวิญญาณก็ไหลออกมาจากภายใน นี้เมื่อมองดูที่กองแก่นวิญญาณขนาดใหญ่นี้ทุกคนก็อย่างรากลงราวกับถูกผนึกไว้ไม่มีใครสามารถขยับเขยื้อนได้สายตาทั้งหมดของพวกเขาจับจ้องไปที่กองแก่นวิญญาณที่พื้นและพวกเขาไม่สามารถละสายตาไปได้พวกเขาทั้งหมดตกตะลึงไปโดยสิ้นเชิงแม้แต่เจ้าสำนักวังก็ไม่เว้น แม้ว่าเขาจะไม่ได้ไปที่ Immortal Falling Field แต่เขาก็รู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของแก่นแท้วิญญาณทั้ง5ขั้นและยังเข้าใจผลของแก่นแท้วิญญาณทั้ง5ขั้นอย่างถูกต้องพวกเขาสามารถเพิ่มระดับของดีใหม่ได้อย่างแน่นอนโดยการเพิ่มปริมาณ Spirit Power แม้แต่วังหลวงก็ยังพูดไม่ออกเมื่อมองดูกองวิญญาณจำนวนมากในขณะนี้ผู้นำวังเคยเห็นแก่นแท้วิญญาณและเขาก็ใช้มันเช่นกันแต่เขาไม่เคยเห็นแก่นแท้วิญญาณจำนวนมากเท่านี้มาก่อนในที่เดียว ศิษย์ระดับรากฐานคนใดที่สามารถจัดการกับแก่นวิญญาณหลายหมื่นกับพวกเขาได้โดยปกติแล้วสาวก2-3คนจะให้ความร่วมมือและหลังจาก10ปีที่ Immortal Falling Well พวกเขาจะสามารถนำแก่นแท้วิญญาณกลับมาได้ประมาณ 50,000 ชิ้นซึ่งจากนั้นพวกเขาจะใช้สร้างเส้นเลือดวิญญาณขึ้นมาใหม่เพื่อให้ทุกคนใช้แต่หยางเฉินซึ่งอยู่ในชั้นที่ในเวลานั้นได้นำแก่นแท้วิญญาณออกมากองโตอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อมองไปที่กองแก่นวิญญาณขนาดใหญ่บนพื้นพวกมันไม่ต่ำกว่า 50,000 แน่นอนอาจจะมากกว่า 100,000 ด้วยซ้ำสิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้ยิ่งขุ่นเคืองก็คือแก่นแท้ของจิตวิญญาณทั้ง5ขั้นซึ่งผู้ฝึกฝนทุกคนหวงแหนและสะสมไว้บนพื้นดินโดยที่หยางเฉินไม่ดูแลนอกจากนั้นเกี่ยวกับกระเป๋าเฉียนคุนในมือของหยางเฉินไม่มีใครรู้ว่าเดิมทีมันเป็นของผู้ฝึกฝนหลวมๆคนใดแต่จริงๆแล้วมันเป็นกระเป๋าเฉียนคุนที่มีคุณภาพเกือบสูงสุด หญ้าอีกฝั่งของรั้วมักจะเขียวขจีอยู่เสมอแม้แต่วังหลวงก็รู้สึกชื่นชมอย่างกระทันหันซึ่งเขาไม่สามารถกดมันลงไปในใจได้ดีใหม่ที่แข็งแกร่งเช่นนี้สำหรับ Spirit Power ถ้าใครเพิ่มแก่นแท้วิญญาณทั้ง5ขั้นตอนการปฏิบัติแบบนี้กับคนทั้ง20คนรวมถึงคนรับใช้ก็ยิ่งดีกว่าผู้อาวุโสของนิกายที่อาวุโสที่สุด ในวินาทีนั้นประมุขวังอยากจะด่าหยางเฉินดังๆมีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งมากอยู่แล้วที่นี่แต่เขายังคงสูญเสียแก่นแท้วิญญาณจำนวนมากนี้เขาต้องการทำอะไรในโลกนี้ คุณมีแก่นวิญญาณกี่อย่างเกายูยังมึนงงแต่พูดตามตรงหยางเฉินได้ทำให้เธอประหลาดใจมากเกินพอแล้วในวันนี้ทำให้เธอค่อนข้างมีภูมิคุ้มกันต่อพวกเขาถึงอย่างนั้นเกายูก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเธอจึงสามารถถามคำถามนี้ได้ ไม่มากไม่น้อยแค่หลักแสนหยางเฉินตอบอย่างเฉยเมยทำให้ทุกคนอยากจะทุบตีเขาอย่างเต็มที่แก่นแท้วิญญาณ100,000ของ5ขั้นตอนนั้นไม่มากนักใครจะทนฟังเรื่องนี้ได้อย่างไร เนื่องจากคำตอบของหยางเฉินสายตาของทุกคนจึงเปลี่ยนจากกองแก่นแท้วิญญาณมาที่เขาเมื่อมองไปที่สิ่งนี้หยางเฉินก็ยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้และตอบอย่างไร้เดียงสา คุณทุกคนรู้เกี่ยวกับผู้อาวุโสอูเขามีสิ่งเหล่านี้มากมายในสถานที่นั้น เมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นผู้อาวุโสอูเป็นผู้ดูแลหลักของ Immortal Falling Well และเขาเป็นผู้ดูแลมาหลายร้อยปีดังนั้นจึงไม่คาดฝันเลยว่าเขาจะมีแก่นแท้ของวิญญาณมากมายขนาดนี้เมื่อเทียบกับมูลค่าของเม็ดยาพิชิตสวรรค์แล้วสาระสำคัญของจิตวิญญาณจำนวนมากเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ทุกคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาในโชคของหยางเฉินโดยธรรมชาติแล้วพวกเขารู้สึกสงสัยมากขึ้นเกี่ยวกับความสามารถในการปรุงยาของหยางเฉินการที่เอลอเดอร์วูมองว่าเป็นเรื่องสำคัญนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาทั้งเจ้าสำนักและซูเชนเต๋าตัดสินใจว่าในอนาคตพวกเขาต้องไปที่ลานสวนหยางอันดุร้ายที่สองบ่อยๆแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีเรื่องใดๆที่นั่นก็ตามบางทีพวกเขาอาจได้รับผลประโยชน์อย่างมหาศาล พวกเขาไม่รู้ว่านี่คือแผนของหยางเฉินในฐานะผู้นำของนิกายโดยธรรมชาติแล้ว Palace Master ไม่สามารถปล้นถ้ำอมตะของเหล่าสาวกในนิกายของเขาเองได้อย่างเปิดเผยแต่การไปเยี่ยมชมบ่อยครั้งก็ไม่แปลกเกินไปไม่ว่าในกรณีใดอิทธิพลทางจิตวิญญาณก็เพียงพอแล้วที่จะสนับสนุนผู้ฝึกฝนระดับ UNE 1หรือ2คนแต่ถ้าผู้นำนิกายมาเยี่ยมพวกเขาบ่อยๆสถานะของลานหยางดุร้ายที่2ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนดังนั้นหากสาวกคนใดที่ต้องการก่อกวนที่นี่มีตาอย่างน้อยพวกเขาก็จะลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะรบกวนพวกเขา แม้ว่าเจ้าสำนักจะขับไล่ชูเฮงออกจากนิกายแล้วและสั่งห้ามไม่ให้ Master of Luminous Moon Hall นั่งสมาธิเป็นเวลา10 ปีเพื่อทบทวนความผิดพลาดของเขาเพื่อนๆและสาวกของพวกเขาในนิกายจะต้องร้องประท้วงอย่างแน่นอนพวกเขาจะมองหาโอกาสที่จะแก้แค้นอย่างแน่นอนแม้ว่าหยางเฉินจะไม่สนใจกลอุบายสกปรกเหล่านี้หากพวกเขาต่อต้านตัวเองแต่เขาไม่ต้องการให้พวกเขารบกวนเจ้านายของเขามิฉะนั้นอารมณ์ของเขาจะถูกทำลายด้วยเหตุผลที่ไร้เหตุผลเช่นนี้เมื่อเจ้านายเสด็จมาบ่อยๆคนตาดีคนไหนจะกล้าพูดจากวนประสาทใส่พวกเขา นอกจากนี้หากเจ้าสำนักและซูเชนเต๋าไปเยี่ยมพวกเขาเป็นประจำทุกคนรวมถึงหยางเชนจะได้เพลิดเพลินไปกับแสงจันทร์ก่อนเนื่องจากพวกเขาจะได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาการเพาะปลูกทุกประเภทในฐานะผู้อาวุโสของนิกายประมุขวังจะขับไล่สาวกคนใดก็ตามที่เขาไปเยี่ยมชมโดยไม่แนะนำเขาอย่างเหมาะสมได้อย่างไร แม้ว่าหยางเฉินจะมีประสบการณ์ในการบ่มเพาะจนถึงระดับผู้ยิ่งใหญ่ผู้เป็นอมตะทองคำแต่นั่นเป็นเพียงการฝึกฝนที่เกิดจากไฟเท่านั้นเขาไม่มีประสบการณ์ใดๆในการฝึกฝนคุณสมบัติอื่นๆในระดับสูงดังนั้นเขาจึงกระตือรือร้นที่จะได้รับคำแนะนำจากผู้คนที่นี่ คุณวางแผนที่จะใช้ทั้งหมดที่นี่หรือไม่ เนื่องจากเขามีความคิดที่จะมาที่นี่บ่อยๆผู้นำวังจึงไม่รังเกียจว่าสภาพที่นี่จะดีขึ้นหรือไม่ เขาถามเรื่องนี้โดยไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วน และไม่ได้รอคำตอบจากหยางเชนเมื่อเขาเริ่มทำงานแล้วแก่นวิญญาณทั้ง5ขั้นตอนสามารถปรับปรุงเส้นชีพจรวิญญาณได้ ยิ่งคนทำการเพาะปลูกมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็ยิ่งดีเท่านั้น Palace Master เหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้มันแต่หลังจากพูดและทำเสร็จแล้วเขาก็ยังรู้สึกเสียใจเล็กน้อย ข้าขอร้องให้ Palace Master รับสิ่งเหล่านี้ไป หยางเฉินรีบโค้งคำนับและตกลงเขาตระหนักอย่างชัดเจนถึงเจตนาเบื้องหลังคำพูดของสำนักพระราชวัง และเขาก็ไม่รังเกียจที่จะแลกเปลี่ยนแก่นแท้วิญญาณเพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้คนในพระราชวังเพียวหยาง ดังนั้นเขาจึงรีบหยิบกระเป๋าเฉียนคุนอีกใบออกมาและถือมันไว้ในมือด้วยความเคารพเพื่อส่งมอบให้เจ้าสำนักพระราชวัง นี่คือของขวัญของศิษย์ของนิกาย ฉันขอให้ท่านผู้นำรับมันไว้ เขายังมีอีกเหรอ ทุกคนคุ้นเคยกับวิธีการจัดการของหยางเฉินแล้ว แต่พวกเขายังคงประหลาดใจแต่ไม่มีใครพูดอะไรเจ้านายวังไม่ทันตั้งตัวใช้การรับรู้ทางวิญญาณของเขาสำรวจ เขาตกใจมากจนขยับไม่ได้ ภายในกระเป๋าเฉียนคุงมีแก่นแท้วิญญาณมากกว่าแสนชิ้น หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งประมุขวังก็ตระหนักถึงความตั้งใจของหยางเฉิน พยักหน้าไปทางหยางเฉินเขารับกระเป๋าเฉียนคุง เนื่องจากคุณได้ช่วยนิกายแล้วฉันจะยกเว้นไม่ให้คุณจ่ายคะแนนสมทบเพื่อเข้าสู่ Hidden Pavilion ในวังเพียวหยางของฉันในอนาคตนอกจากนี้ข้าจะอนุญาตให้เจ้าเข้าไปใน Secret Pavilion of เพียวหยาง Palace ของข้าสักครั้ง ใช่วังหลวงหยางเฉินไม่ได้แสดงความขอบคุณเพราะนี่คือสิ่งที่เขาได้รับเพื่อแลกกับแก่นวิญญาณ100,000ด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่ชัดเจนเขาจึงไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องแสดงความขอบคุณ อ่านบทล่าสุดที่วูเกียเวิลด์ไซต์เท่านั้น ผู้นำวังได้รับแก่นแท้ทางจิตวิญญาณ100,000ด้วยสิ่งนี้เขาแน่ใจว่าเขาสามารถระงับความไม่สมดุลภายในวังเพียวหยางได้ แม้ว่าหยางเฉินจะค้นพบภูมิภาคนี้ด้วยตัวเองและสร้างถ้ำอมตะของเขาเอง แต่ก็ยังมีความอิจฉาริษยาจากผู้คน วันนี้จะเป็นเรื่องนี้พรุ่งนี้ก็คงมีเรื่องอื่นคงจะมีเรื่องไม่สะดวกมากมายแก่นวิญญาณเหล่านี้เพียงพอที่จะปิดผู้คน ขณะที่เจ้าสำนักกำลังแอบดีใจอยู่นั้น เศษวิญญาณ100,000ที่อยู่บนพื้นดินก็เหมือนกับว่าพวกมันมีขาที่โตขึ้นและแยกออกจากกันตามลักษณะของมัน แล้วพุ่งสูงขึ้นไปในอากาศเข้าสู่ปากของเส้นเลือดวิญญาณที่เพิ่งเปิดอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างเรียบร้อย เมื่อแก่นแท้วิญญาณเข้ามาอย่างรวดเร็ว ผู้นำวังจึงประกาศผล อย่าลืมออกจากห้องให้ฉันและเตรียมห้องพักไว้สองสามห้องด้วย บางทีมันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้